Who let the dogs out?
เอ้าคุณผู้ชมเลยครับ ไอ้ ไม่ต้องงงครับวันนี้ เราออกมาจากลำปาง เราออกมาจากลำปางไกลมากครับวันนี้ เรามาที่รังสิตครับ พาน้องๆมารับเพื่อนใหม่ที่รังสิต ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ไม่
มึงยืนนิ่งๆดิ
ไม่ต้องพูดอะไรกันมากครับไปดูครับผมกินก่อน เอ้า <laughs> มาแล้วครับ ตอนนี้ครับเราอยู่กับรุ่นพี่คนหนึ่งครับ ปีสามแล้วพี่คนนี้ครับผอมหล่อสูงขาวตี๋และที่สำคัญครับรวยมากขอเชิญพบกับพี่ขนุนครับ วันนี้ครับพี่ขนุนวันนี้
สวัสดีครับ
วันนี้พี่ขนุนมา มาทำอะไรครับ
มาเป็นพี่เลี้ยงครับผม
ครับผมมองกล้องครับมองกล้อง
มองกล้องครับ
เอาเลยครับ
แล้ว
ได้ข่าวว่าวันนี้ พี่ขนุนแอบไปกินบุฟเฟ่ไม่ชวนน้องครับ ไปรังสิตโอ้โหมารังสิตแทนที่จะชวนน้องไปฟิวเจอร์ไม่ไปอะไปคนเดียวจริงไหมครับ
ขอคำสามคำ มันอร่อยมาก
มันไม่ใหญ่มากครับตอนนี้มันอร่อยมากครับ
อร่อยจริงๆครับ ร้านใจแอนนะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเชิญชิมได้ครับ
เดี๋ยวผมจะตามไปเก็บค่าโฆษณาร้านแทนนะครับ
ครับผม สุดยอดจริงๆครับ ขอบคุณมากครับ
อย่าพึ่งนี่ครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันต่อในเบรกอื่นๆนะครับ
อะไรอีกครับ
ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ที่คณะ อยู่ที่วิทยาลัยสหวิทยาการนะครับมธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางนะครับ ก็ตอนนี้นะครับพี่แบงค์ประธานกร อ๋อตอนนี้เราอยู่ที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับเออตอนนี้พี่แบงค์ครับประธานกนคณะสหวิทยากำลังชี้แจงน้องๆเรื่องการปฐมนิเทศที่ รังสิตท่าพระจันทร์นะครับ เราจะไปพร้อมกันที่ในวันที่เก้านะครับเนาะก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่เราวางแผนไว้จะมีการบุมคณะบุมมหาลัยแล้วก็เป็นการสันทนาการร่วมกันเนาะ อ๋อมีมีลูกทุ่งลูกทุ่งลูกทุ่งอยู่เลยเนาะก็ชี้แจงประมาณนี้นะครับเนาะ
ครับ สวัสดีครับ ต้นนะครับ สหวิทย์ปีสองครับ ตอนนี้เราอยู่กับน้องๆนะครับ นี่น้องๆนะครับ เพื่อนใหม่ของเรานะครับ อยู่กับพี่ปีสองเราตอนนี้เรากำลังซ้อมร้องเพลงเชียร์กันอยู่นะครับเพื่อเราจะ ไปที่ท่าพระจันทร์วันที่เก้านะครับ ไปสู้กับ วิศวะ วิศวะมีเป็นพันคนนะครับ ดูหน้าน้องๆ alert มาก ดูพี่ๆหน้าพี่ๆก็ alert กันนะครับ เหงื่อเปียกโชกกันเลยทีเดียวนะครับ
ตอนนี้นะครับ เราได้กำลังประชุมกันอยู่ ประชุมกันนะครับ หน้าดำคล้ำเครียดเลยครับ หน้ามืดกันหมดทุกคนเลยครับ ตอนนี้ไม่รู้ครับว่าพรุ่งนี้อนาคตพวกเราจะเป็นอย่างไร เพราะว่าตอนนี้เรา โดน กดดันอยู่ครับ ตอนนี้กำลังเครียดมาก แต่ผมว่าพรุ่งนี้จะผ่านไปได้ด้วยด้วยดีครับ เราไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดครับ ตอนนี้ ไม่มีครับผม <laughs> ครับ บ้าไปแล้วมึงไปคนเดียวเถอะ <laughs> ครับผม
ฉันเหมือนคนหลงทางหาไม่เจอกับความรักฉันไม่เคยได้รู้จักเลย ฉันได้แต่นั่งมองมาดูคนอื่นเฉยๆฉันไม่เคย
วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันนี้วันที่แปดเออวันนี้คือคืนที่สามใช่ไหมที่มาอยู่ที่นี่แล้ว เอออะไรวะรังสิตปะวะ รังสิตครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการหลับนอนเพื่อ ตื่นไป อะไรวะท่าพระจันทร์ ในวันพรุ่งนี้เวลาหกโมงครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็กำลังเดินไปอาบน้ำแล้วเกิดเหตุการณ์ประหลาดประหลาดขึ้นครับ รีบตามมาดูครับ น้องน้องถามมานี่นะ Grean TV สัตว์ ไม่ทราบว่า นึกยังไงครับ
กับสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน วันนี้พี่เป้ามาทำรายการเกียน พี่เป้าเป็นตอมซินอักเสบนิดหน่อย ทำไมทุกคนต้องมองกู
พี่เป้า
เดี๋ยวก่อน
เออก็เห็นแล้วนะครับนะเมื่อพิธีกรรายการเรากลายร่างนะครับ ก็
จริงๆมันเป็นตุ๊ดครับ
ไม่ มันเผยท่าแท้ครับนี่คือการเผยท่าแท้ออกมา ไปดูหน้าสำหรับเด็กๆที่เห็นนะครับ
เขาเล่าเรื่องผีกันอยู่ค่ะพาน
โอ้ผ่านครับ โชคดีครับ บ๊ายบาย
ไปนั่งดูทีวีต่อนะครับตอนนี้
วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันที่สี่บอกว่าของการของการมารับน้อง เอา
ที่เก้า ลองอันนี้ก็จะ
เอาครับ ตอนนี้ก็วันที่เก้ามิถุนายนนะครับคือวันที่สี่ของการพาน้องธรรมศาสตร์มารับน้องที่จากวันนี้จะพาจากอะไรวะรังสิตไปท่าพระจันทร์เออ พอยัง
ออกออกเดินทางตั้งแต่
ครับก็ขั้นแรกเลยปลุกน้องๆตื่นตีสาม
ตีห้าไม่ใช่เหรอ
ตีสามพี่พี่ตื่นตีสามปลุกแล้วปลุกน้องตีสี่ให้อาบน้ำ พอสักตีห้าครึ่งปล่อยน้องกลับไปนอนครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น หกหกโมงออกเรียกออกมารวมตัวกัน แล้วก็ขึ้นรถไปท่าพระจันทร์นะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ นี่คือหน้าของตื่นตีสี่ตีห้า
ดูดูคนเสียงแหบครับ นะครับ
มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ ที่เรา
มหัศจรรย์เหี้ยอะไรเลย
<laughs> ตอนนี้งานรับเพื่อนใหม่ว่าผมไม่เทศ สงสัยจะเจ๊งแล้วครับ เกิดพายุฝนฟ้าคะนองครับ เหตุจากคุณซีเกไปปักตะไคร้นั่นเองนะครับ <laughs> เมื่อกี้ เห็น เห็นฝนกล้องมาเห็นฝนมาครับคุณซีเกมรีบไปปักตะไคร้ครับที่ไหนได้ครับโอ้โหไอ้เหี้ยพายุเข้าเลยครับ โอ้โหมันก็เอากล้องไปนะระวังเปี้ยงป้างฝนฟ้าคะนองขึ้นมา ตอนนี้ผมอยากจะบอกว่าทุลักทุเลมากครับเหตุการณ์ ไม่ไหวแล้วครับตอนนี้
เหมือนช่วยผู้ประสบภัยอยู่เลยครับตอนนี้
ตอนนี้ผู้ประสบภัย ผู้ประสบเหตุอุทกภัยฝนตกฟ้าร้อง นักคนขับรถอะเขาขับรถไปทางนี้โคตรเปี่ยวอะแบบ
ไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัวอยู่
เส้นทางนี้เขาบอกว่ามันเคยมีคนแบบ
เหี้ยกลัวแล้ว
รถชนผู้แล้วขนลุกมา
คนลุก
รถมีคนแบบ
น่าเชื่อถือมากเลยไอ้เหี้ยนอนอ่ะ เฮ้ย
ทั้งรถชนตายทั้งโดนฆ่าโดนปาดคอ
อะไรของมึง เฮ้ยฟัง
เส้นนี้ไงทางเส้นนี้ไง
ไม่รู้เรื่อง
ก็ฟังตั้งใจฟังกันสิ
มึงผ่านหนึ่งหกหนึ่งได้ไงวะ
ไอ้มึงผ่านหนึ่งหกหนึ่งได้ไง
อย่าใส่ feeling มากเกินไป
คือมันมีคนขับรถคนหนึ่งกำลังขับรถไปเรื่อยๆแล้วทางอะเปี่ยวไงไฟทางก็ไม่มีแล้วมันมืดทั้งทางเลยเส้นเลย ยาวก็ประมาณ ห้าโลอะ กว่ามันจะเจอไฟ
เอากูรู้เรื่องกูรู้เรื่องเล่าต่อเล่าต่อ
เออสักทีฟังไม่รู้เรื่องคนเดียว แล้วเขาก็ขับรถไปไงแล้วทางเส้นนี้คือมันมีทั้งอุบัติเหตุไงคนคนโดนฆ่าตายแล้วมาโยนศพทิ้งไว้แล้วโดนข่มขืนแล้วก็มาเอามาเอามาทิ้งไว้ตรงเนี้ยอืม แล้วไอ้นี่เอาละขับขับมาเอาละชิบหายกูปวดฉี่มันก็เอาแล้วกูทำไงดีวะ มองซ้ายโอ้โหเหี้ยปั๊มก็ไม่มีแล้วทางเล่นเนี้ยมันก็ขับรถ มันก็ขับมันก็ เอาไงดีว่าไงดีว่าผลสุดท้ายมันเอ้ยเอาไม่ได้แล้วทนไม่ไหว <laughs> อยู่เพิ่งขับมันก็เลยจอดเบรกรถ เปิดไฟหมดเลยเปิดไฟสูงเปิดไฟในรถเปิดแล้วมาคนเดียวได้ไง มันก็ มันก็เปิดไฟหมดเลยแล้วนี่มันก็ไม่ได้แล้วกูเอาหันหันไฟไปทาง ทางนิดนึงแล้วมันก็ลงไปฉี่นี่ลงฉี่เสร็จมันก็เออฉี่อย่างสบายใจมันก็ มีเสียงอะไรไม่รู้กึบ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 มาอย่างงี้มันก็เฮ้ยอะไรวะมันก็รีบวิ่งขึ้นรถ อืมพอพอขึ้นรถมาเท่านั้นแหละ มันได้กลิ่นอะเหม็นอะแบบเหม็นเน่าๆเหม็นอะไรทักอย่างอะมันก็ชิบหายแล้วตามกูมาแน่เลยมันขับกลิ่นนั้นก็ไม่หายอะ แล้วนี่มันไปเจอปั๊มข้างหน้ามันขับไปเจอไอ้เชี่ยกลิ่นไม่หายกลิ่นอะไรวะมันก็ไวอะพี่ผมผมผมไม่ได้อะไร
อะไรนะตอนจบคืออะไร
แล้วมันแล้วมันก็เปิดดูรองเท้าโอ้โหขี้หมามันก็เลย โอ้หมดมุกเลย
แต่มึงเขาด่าไล่กูฟังดิ
โอ้
ไล่กูฟังหน่อยดิ
ก็มีคนขับรถแล้วไปฉี่ไปเหยียบก้อนขี้หมามันก็คิดว่าเป็นผีขึ้นมาบนรถแค่นั้นแหละ ที่เหลือมันก็แต่งเอาเอง
คำร้อง
เอาแล้ว
ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ฝนนะครับได้
ดูฟ้าด้วยดูฟ้าด้วย
ตกไปประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับ ก็ตอนนี้ฟ้าก็เปิดให้เรานะครับแต่ก็ยังไม่เห็นแดดนะครับผม
ดีแล้วครับน้องๆจะได้ไม่ต้องร้อน
นะครับ ก็จะบอกว่านะครับสำหรับงานรับเพื่อนใหม่ที่ท่าพระจันทร์ในครั้งนี้ครับก็มีทั้งหมดสามศูนย์ด้วยกันที่มีการมาเข้าร่วมนะครับก็คือศูนย์ลำปางศูนย์รังสิตแล้วก็ศูนย์ท่าพระจันทร์นะครับ
ทำไม ทำไมต้องศูนย์ลำปางก่อนครับ
พัทยาไม่มาหรอ
พัทยาไม่มา
พัทยาไม่
พัทยามี
พัทยาเป็นปโทครับ ครับแล้วก็จะบอกว่าเราเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาที่นี่นะครับมา ชมบรรยากาศการรับเพื่อนใหม่นะครับ คุณโน้ตครับคุณมีอะไรจะบอกท่านผู้ชมบ้างครับผม
คือ หลังจากที่ฝนหยุดตกนะครับ รู้สึกอากาศดีมากเลยครับ
คาดว่าจะดำเนินกิจกรรมได้
แล้วเดี๋ยวคืนนี้เราได้ชม light อะไรนะ night Night and Sound เหรอ
อีกละอีกละ
อะไรนะ
ซาวอะไรซาวเนี่ยนะ
เออ
ที่แปลว่ายี่สิบนะครับ
ไม่ใช่ซาวมันยี่สิบแปลงของของภาคเหนือ
ครับก็นะครับสำหรับเรื่อง กิจกรรมในสำหรับคืนนี้ครับผมก็ไม่สามารถที่จะ ถ่ายทอดนะครับให้ท่านผู้ชมดูได้นะครับเนื่องจากผมมีธุระทางบ้านนะครับแล้วก็เรื่องปัญหาเรื่องกล้องด้วยก็เป็นประเด็นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ
จากเลวร้าย เธอทำให้มีความหมายให้ฉันได้รู้ว่า